หลังจากได้ฟังเรื่องราว ที่เป็นบุญสัมพันธ์ ไม่ใช่แค่บุญอย่างเดียวที่สัมพันธ์ แต่กลับกลายเป็นการดำเนินการที่สัมพันธ์ในทุกๆรายละเอียด สิ่งที่ตัวดิฉันเองได้เดินมาแล้วเห็น ในทุกๆห้อง มีจุดที่ประทับใจ เรียกได้ว่าทุกจุด แล้วพอได้มาฟังเรื่องราว เราเห็นเลยว่าความตั้งใจของคุณจันทร์ ของคุณตันของคุณอู๊ดและทีมผู้มีจิตศรัทธารวมทั้งท่านรองทีด้วยนะคะ เราทุกคน คงจุกในอก ว่าสิ่งที่สำคัญตรงจุดนี้ ที่มาช่วยกันทำให้ลูกๆนักเรียนที่เขามีโอกาสซึ่งน้อยอยู่แล้ว บวกกับคุณครูที่แม้จะเป็นคุณครูตัวน้อย แต่เป็นคุณครูด้วยหัวใจของเขาเองจริงๆที่อยากจะทำโอกาสให้กับนักเรียนของเขาได้มีโอกาสในการพัฒนา ทุกโอกาสของการพัฒนาของเด็กพิเศษ เป็นสิ่งที่สำคัญ ทุกอย่างที่เขาต้องสัมผัส ทุกอย่างทุกอารมณ์ที่เขาจะต้องเจอจะเกี่ยวกับพัฒนาของเขาทั้งสิ้น ได้ฟังความตั้งใจ ของคุณจันและคุณอู๊ดรวมทั้งคุณตันด้วยและทุกๆคน โดยฉันเองเนี่ย ยังต้องมาดูตัวเองว่า ขนาดเราคิดว่าเราทำบุญ ก็มากพอสมควร แต่ก็ยังไม่ยิ่งใหญ่ เท่ากับบุญในครั้งนี้ สิ่งที่ตัวดิฉันเองมองเห็น คือรอยยิ้มของเด็กทั้งๆที่เพิ่งจะมาเจอกัน โดยฉันเพิ่งจะได้เข้ามาที่นี่ ไม่ได้สัมผัสเท่าคุณจันทร์ที่เห็น พัฒนาการของ1 เดือนของเด็กที่มีสมาธิเพิ่มมากขึ้น สมาธิของเด็กสำคัญสำหรับเด็กพิเศษ ผู้ปกครองได้มีโอกาสคุยกับผู้ปกครองเมื่อสักครู่ ผู้ปกครองก็ พูดไม่ออกเหมือนกันแต่เห็นน้ำตาคลอ แล้วก็รู้เลยว่า เป็นที่พึ่ง ในการทำให้เกิดพัฒนาการให้กับเด็กของเขาอย่างแท้จริง โดยฉันเองวันนี้ถือว่า ได้รับเกียรติสูงสุด ที่จริงๆท่านเลขาเองท่านก็อยากมาเองโดยตรงนะคะแต่เนื่องจากวันนี้มีการสอบครูผู้ช่วยด้วยแล้วก็ทางท่านเลขาเองต้องบัญชาการของทั้งประเทศ ท่านก็เลยมอบดิฉันมา แล้วก็มอบมาทั้งสองรองเลยนะคะเพราะถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ นะคะก็เพิ่งจะมาทราบว่าท่านทีมีโอกาสเป็นทำบุญสัมพันธ์ด้วย ดิฉันก็คิดว่าต่อไป โดยฉันเองก็จะเป็นบุญสัมพันธ์โดยที่จะมาดูในสิ่งที่คุณตันห่วง นั่นคือที่คุณตันบอกว่าไม่อยากคอยเหี่ยวใจ เมื่อมาอีกครั้งหนึ่ง ก็จะต้องฝากทางผอ.จิ๊บซึ่งทำงานด้วยใจอยู่แล้ววันนี้จึงควงกันมานะคะแล้วก็ คิดว่าโดยฉันเองก็ จะมาดูด้วยตนเองด้วยกันเพราะว่าพอเราเห็นรายละเอียดของทุกๆจุดเลยที่เดินมา เดินจนเพลินนะคะ จนคนต้องบอกให้เข้ามาที่งานในพิธีการ เพราะไม่งั้นจะเดินต่ออีกนะคะแล้วก็คุยกับเด็กจากเด็กที่เรามองเห็นว่าเป็นเด็กพิเศษโอกาสจะตอบโต้หรือจะคุยอะไรเนี่ยค่อนข้างจะยาก แต่เด็ก มีสัญลักษณ์เชิงบวก ปฏิสัมพันธ์กับเราที่เราเห็นเลยว่าแสดงว่าสภาพแวดล้อมมีผลกับเขา บรรยากาศของคุณครูมีผลกับเขา แล้วเราได้เห็นคุณครูที่รวมกลุ่มกันถึงแม้จะเป็นยังเป็นคุณครูน้อยๆแล้วต้องขอบคุณคุณครูที่ทำให้เกิดความเริ่มต้นตรงจุดนี้เราเพิ่งจะทราบว่าเขาเสียสละมากจริงๆเขาสอบเป็นรองผู้อำนวยการได้แต่ไม่ไปรายงานตัวแล้วก็จะขอเป็นครูที่นี่อยู่จนทำให้เกิดความรู้สึกกับทางผอ.การศึกษาพิเศษว่าเสียดายบุคลากรที่กำลังจะเติบโตอย่างก้าวหน้าแต่ห่วงงานตรงจุดนี้อยากจะดูเด็กด้วยความภาคภูมิใจต่อไปนะคะ สุดท้ายนี้ดิฉันก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง และขอบคุณด้วยใจจริงทุกๆท่านที่มานั่งร่วมกันที่ตรงนี้ท่านได้รับฟังรายละเอียดต่างๆท่านร่วมกันเป็น เรียกว่าบุญสัมพันธ์ที่ทำให้เกิดประโยชน์มากมายในทุกๆจุด แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือลงสู่เด็กและผู้ปกครอง โดยที่ตัวฉันเองเป็นตัวแทนของหน่วยต้นสังกัด ก็คงต้อง นำสิ่งเหล่านี้ ไปเล่าเรื่องราวให้เกิดว่าการที่มีบุญสัมพันธ์ร่วมกันของทุกๆที่และเป็นบุญยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ทางสพฐ.เราซึ่งเห็นเป็นต้นแบบซึ่งตัวดิฉันเองก็เรียกว่าได้ไปทั่วประเทศแล้วนะคะก็เห็นที่นี่เนี่ยค่ะ ที่สวย ที่ดูเป็นแบบสีที่ทำให้เกิดพัฒนาการยังต้องถามคุณอู๊ดเลยว่าคุณอู๊ดจบทางแพทย์เด็กมาหรือเปล่านะคะเพราะว่าทุกเรื่องราวที่อยู่ในห้องเนี่ยแล้วมันดูเป็นแบบทันสมัย ดูแบบว่าทำให้เกิดพัฒนาการมันเหมือนทุกอย่างรวมตัวกันแล้วลงตัวกันเป็นแบบว่าจะต้องเป็นต้นแบบของที่ต่อไป หรือว่า ที่อื่นๆต้องมาดูงานแม้กระทั่งนครนายกแล้วก็แอบดีใจ ที่ท่านมองว่า น่าจะไปสร้างที่อื่นอีก นะคะ คราวนี้จะขอเป็นบุญสัมพันธ์ร่วมด้วยนะคะค่ะก็ขอบคุณทุกๆท่านค่ะขอบุญตรงจุดนี้นะคะโดยฉันเองไม่ได้รับโอนบุญมาตรงจุดนี้ก็จะทำให้ทุกๆท่านมีความสุขแล้วก็เชื่อมั่นว่าเราทุกคนที่ได้เห็นพัฒนาการของเด็กนะคะจะยิ้มไปด้วยกันและจะจับใจไว้ตลอดไปขอบคุณค่ะ